แซ่บซี๊ดใหม่ ดาวิกา เขินมากใส่ชุดนี้ พี่เก้าถึงกับไม้เรียวสั่น แซ่บนัว สำหรับดาราสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่ ล่าสุดใส่ชุดนี้สุดเปรี้ยว ชวนให้จินตนาการชุดที่มีแรงบันดาลใจจากเรือนร่างผู้หญิงเปลือยเปล่า โชว์สะบัดในอินสตาแกรม งานนี้ทำเอาสาวใหม่เขียนแคปชั่นสั้นๆว่า เขิน ขณะที่ผู้จัดการส่วนตัวเข้ามาเม้นว่า ไม้เรียวอยู่ไหน ก้านมะยมในมือแม่สั่น ส่วนหวานใจอย่างพี่เต๋อนั้น อาศัยความเงียบนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว ส่วนในใจคิดอะไรอยู่นั้นงานนี้ไม่ขอเดากันเนาะ